เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังประสบการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อหลายวันก่อนตอนนั้นผมแต่งเป็นทหารฝรั่งเศสผมเดินมากับเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนผมถูกยิงตายผมเลยกดยอมแพ้ตอนแรกผมนึกผมจะตายแล้วเลยไปเกิดใหม่สุดท้ายผมเจอทหารเยอรมันสามนายจากนั้นผมก็โดนพวกมันลากไปที่ฐานของมันมันพาผมเข้าไปในบ้านสั่งผมหมอบลงและถามชื่อผมถามคำถามต่างๆนานาผมไม่ตอบอะไรทั้งนั้นจนสุดท้ายมันมันทนไม่ไหวมันเลยชักคาตานะออกมาทั้งสามคนแล้วมันก็ฟาดผมจนผมเกลี้ยงตาย
คาตานะ เดี๋ยวนะเยอรมันใช้คาตานะเหรอ
ตอนแรกก็ ใจ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผมผม ครับผมผม PakinTH ครับแล้วก็กับคนมิวนะครับที่อยู่ข้างๆผม
ครับสวัสดีครับผมมาจากช่องซีนาแฟมิลี่ครับเป็นวัยรุ่นอังกฤษครับ
เอาเราอยู่วัยรุ่นอเมริกาไม่ใช่เหรอครับ
โอเคเราจะ flank ด้วยการวิธีของผมในการขึ้นตึก ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นตึกมาโดดหน้าต่างแล้วก็ขึ้นตึกตามผมมา
โอเคโอเค
โอเคขึ้นมาแล้วใช่ไหมเราก็ แค่ต้องทำงี้ งี้
นี่ อีนี่อ๋อนี่มันคนมีประสบการณ์นี่เหรอ ใช่คนมิวนี่มีประสบการณ์เยอะใช่ไหมครับ
ผมทำบ่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดดโดดได้ปะวะ โดดไม่โดดไม่ได้โดดไม่ได้โดดไม่ได้ต้องต้องเปลี่ยนทาง
เพราะว่ารถมันโดนไม่ได้อันนี้มันไกลเกิน
เฮ้ยโดดได้โดดได้โดดได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นเห็นเยอรมันเขา หนึ่งศพเรียบร้อย เออผมมีเรื่องอีกเรื่องมาเล่าเลยนะ อุ้ย
ไอ้คนครับผมยิงปุ้มปุ้มปุ้ม
ตัด
โอเคเขาตายครับเขาตายครับเขาตาย เมื่อกี้มันมันเซอร์ไพรส์เราเลยฮะ
Surprise motherfucker
ผมขอฮิวตัวเองก่อนดีกว่า เดี๋ยวดูซิมี
ฮิวดีๆครับดีๆครับ คนคนนักซุ่มมันเยอะครับ ไอ้เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นมันซุ่มผมก็เลยแบบ
เฮ้ยซามูไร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  ผมเป็นซามูไรคุณแหละ
ไม่น่าเหมือนคนด้วย ถอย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 ไม่เห็นหน้าละ
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ด้านหน้าผมผมเห็นแต่อันบ้านเมืองครับ
ตามมาดิ
โอ้โห
โอเค
โอ้รถถังรถถังรถถัง
ตามมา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 ให้ไวตามมาให้ไวตามมาให้ไวตามมาให้ไวเลย
รถถังรถถัง
อ่ะอันนี้มีของโซเวียตแอบไว้อยู่
วัดอ๋อใช่โอนี้เอ้ยดูดีดูดีครับ
คุณไปล่อมาเลยล่อมาพิงล่อมันอ่ะยิงล่อมันอ่ะ
โอเคผมหาตำแหน่งมันก่อน
มันบางกว่ารถถังนะปืนใหญ่อ่ะ
โอเค
ลองตายนะหนีมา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  หนีมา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 ล่อมัน
ปืนเจ็ดจุดหกสองเวสอันเกาะรถถัง
ถอยมาถ้ามันหันปืนใส่คุณรีบหนีเลย หนีไปทางผมอะหนีไปทางผม
โอ้เขาหันมาแล้ววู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  ยิงเขายังไม่โดนผม ยิงคืน
รออยู่รอยิงอยู่รอยิงอยู่
ปุ้มสวัสดีครับสวัสดีครับอู้ไม่โดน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 ปิ้ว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 โอ้กระสุนหมดกระสุนหมด
ยิงไม่ได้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 ยิง
โอ้กระสุนหมดกระสุนหมด
ไม่เข้า